บ้านเมืองและประชาชนให้มีความสงบสุขและเจริญรุ่งเรืองน้ำโขงถนนสุนทรวิจิตรในเขตเทศบาลเมืองนครรายได้สู่ประชาชนชาวจังหวัดนครพนม สาม เพื่อส่ง
การจัดกิจกรรม ที่เรายังคงมีอยู่ก็ถือว่าเป็นแก่นแท้
ไฟเพียงออกมาห้องไฟมา
จังหวัดนครพนม ท่านสุธีสะบัว
เทียนด้านบน เพื่อเป็นการให้สัญญาณพิธีเปิดค่ะ
ค่ะ
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ สอง ชาวจังหวัดนครพนม
ใช่
นั่นก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนั่นเองค่ะ
รู้ที่อยู่เหนือนะคะพญาสัตนคราชนะคะหลายคนนี้ต้องดูและแบบประทับใจและต้องเก็บภาพค่ะ
องค์กรภาคเอกชนและท่านผู้เกียรติที่เคารพท่านนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ท่านนายจัดงานตลอดจน ภาครัฐ ภาคเอกชน พี่น้องประชาชนชาวจังหวัด
ยกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมท่านกาญจนีรุจนเสรีขึ้นบนเวทีเพื่อรับฟัง
ไปด้วยท่านแรกนะคะท่านรองผู้ว่าราชการ